สวัสดีครับผู้ชมทุกคนวันนี้นะครับผมมาอยู่สนามสเก็ตบ้านฉางหันไปดูเลยครับ ผมมาเล่นกันกับเฮงและตองนะครับตองครับรู้สึกไงครับได้มาสนามสเก็ตบ้านฉางครั้งแรก
โอ้ว้าวตื่นเต้นมากเลยครับ
แล้วเฮงเป็นไงบ้างคุณเฮงคุณเฮงวันนี้ เป็นไงบ้างครับเฮง
ตื่นตื่นเต้นมากครับ
ตอนนี้เฮงโคตรโหดแล้วนะครับทุกคนแบบนี่ใกล้จะเป็นทีมชาติแล้วทุกคนผมไม่ได้เล่นนานมากผมแบบด้อยลงนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับวันนี้เอ่อมีคนโคตรเทพมาด้วยนะครับเอ่อไก่อูครับสวัสดีครับไก่อูครับเอ่อเอ่อเป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
เฮงรู้สึกยังไงครับได้เจอไก่อูครั้งแรก
เอ่อตัวจริงเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากครับ
โอเคเอ่อเดี๋ยวเราไปเล่นสเก็ตกันครับเอ่อโชว์ท่าเฟี้ยวๆนะครับไปกันครับ
อ่า
Now listen, darling, I don't want to go. Beautiful baby, please don't let me go. You told me, you said I love you so. But did you know, you know I love you so. Now listen, baby, I don't want to fight. Beautiful darling, baby, tomorrow night. You told me you know I love you so. But did you know, you know I love you so.
โอ้ยโอ้ยเฮง
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการเกมสเก็ตฟูลพาร์คหรือแฟตกาวผู้เข้าแข่งขันคือภาสกรพลสิงห์หรือว่าตอง ผู้เข้าแข่งขันสองคนผู้เข้าแข่งขันคนที่สองไก่อู ไม่รู้ชื่อจริง โอเค ไก่อูโชคอนันต์คนที่สามคือผมเองพงศกรบาดเปลืองเอาชิบหายได้นั่นรู้แล้ว และคนที่สี่แพทริกวงวุฒิใช่ ในนี้เราก็จะมานอยออกกัน เพื่อที่จะ นอยออก ภาสกรพลสิงห์คนแรกนอยออก โอ้ย โอ้ย กูคนสุดท้ายทุกเกม เกมสเก็ตกูคนสุดท้ายทุกเกม
มาทุกคน boardslide พีระมิด มาคุณโชคอนันต์ ต่อกับคุณตอง เฮ้ย อุ้ยโคตรซิ่งทุกคน เย้ เฮ้ยลอยลอยมา replay replay เร็วอย่างเร็ว เฮ้ยโบนจัดทุกคนตาเฮงแล้วครับทุกคนตาเฮงพงศกร
ทำไม่เป็น
มาเฮงพงศกร เฮ้ย manual ออกเลยครับทุกคน
ต่อต่อต่อมามาเดี๋ยว
โอ้ kickflip โคตรแน่น โอ้ย อ้าวคุณเตะโอ้ยโอ้ยคุณเฮงคุณเฮง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขำไม่เชื่อตองไงเนี่ย
อะไรเนี่ย
ขำไม่ตอง
ว้าวสำหรับคนสร้างสนามมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆดูนะครับเหล็กบางเกินไปนะครับงบไม่ถึงนะครับซื้อเหล็กแพงๆไม่ได้หรือก็ บี เอ็ม เอ็กซ์ มาเล่นนะครับเพราะว่าเห็นไหมมันจะบุบๆ บี เอ็ม เอ็กซ์ เขามาทำลายสนาม อ้อ เออผมจะไม่ทำนะครับเพราะว่าผม ผม kickflip ลงอะไรไม่เป็นเลย คุณตองครับมาครับ front board เฮงต่อนะครับเฮงต่อ โอเคครับ มาคุณตอง front frontside boardslide let's go ตายแล้ว โอเคครับผู้ชมทุกคนคลิปสำหรับวันนี้นะครับเอ่อก็แค่นี้นะครับอย่าลืมมามาเล่นกันด้วยนะครับสนามบ้านฉางโคตรมันครับทุกคนเพิ่งสร้างมาใหม่ๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ